สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับ StarCraft ต่อนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปใน Void เรียบร้อยแล้ว เข้าไปในความมืด เข้าไปในขุมนรกในอวกาศเรียบร้อย คราวนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาต่อกัน เราจะมาดูซิว่า Kerrigan จะมีการรับพลังจากพระเจ้ายังไงบ้างนะครับ ก็ต่อจากที่แล้วเลย เรื่องดำเนินต่อเลยนะครับ โอ้โหอันนี้มีความคล้ายแมงกะพรุนนะเนี่ย <laughs> แมงกะพรุนอวกาศ เราอยู่ในแมงกะพรุนอวกาศอยู่ในความมืดอยู่ในหลุมดำนะอยู่ในนรกของ Void ก็ได้เราจะเรียกตรงนี้เนี่ย อ่ะ
It is Tassadar.
อันนี้ดูไปแล้วเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ดู
Friend Raynor,
ย้อน
it appears the process is beginning.
เหมือนว่าขั้นตอนได้เริ่มขึ้นแล้ว
The Xel'Naga's light will be impossible to hide from our enemy.
แสง เซลนากาจะเป็นเรื่องยาก ที่จะซ่อนจากศัตรูของ เรา
The battle ahead shall be a difficult one.
สงครามข้าง หน้าจะเป็นอะไรที่ยาก มาก
I hope you are prepared for it.
ข้าหวังว่าเจ้าจะเตรียมตัวให้พร้อมเอาละด่านนี้เล่นค่อนข้างยากนะ เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นผ่านในรอบเดียวหรือเปล่า เพราะว่าเล่นไปพูดไปบางทีสมาธิมันจะไม่ค่อยได้เท่ากับแบบนั่งเล่นเฉยๆนะด่านนี้มันต้องปกป้อง Kerrigan แต่ว่าเรามีสูตรโกงอยู่ สูตรโกงเดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง นะ อันนี้เขาจะให้เราเล่นเป็นเผ่า Terran เป็นเผ่ามนุษย์ เพราะเขาบอกเลยว่าเผ่า Terran เป็นเผ่าที่ดีที่สุดในการต้านกองกำลังศัตรูที่มาไม่จำกัดนะเราสามารถต้านยันศัตรูได้เยอะมาก จะไม่เหมือน Protoss ตาที่แล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า Protoss เนี่ยจะเก่งในด้านการบุกถูกไหม ส่วน Terran เนี่ยจะเก่งด้านการป้องกัน มาแล้ว ถ่ายโอนพลังอูรอ
Amon's shadows will devour all.
ส เงาของเอมอนจะกลืนกินทุกอย่างเคริแกน
Kerrigan, may the last of my essence give you the power you need.
ขอให้ essence ของข้าพลังชีวิตข้า ส่งพลังให้กับเจ้าเท่าที่เจ้าต้องการน้องอ้วน ปุย
The power.
พลังเยอะมาก
It's so much.
You must channel
เจ้าต้องไล่มันซะ
Use it against these dark servants.
ใช้มันต่อสู้กับ ลูกน้องศัตรู ผู้รับใช้แห่งความมืดในไงนี่คือสูตรโกงเราสามารถใช้พลัง Kerrigan นะยิงได้ เนี่ย เขาจะยิงเป็นเลเซอร์ไปปี๊ด สู้กัน
Speak.
ปื๊ดปื๊ดเนี่ยแรงมาก damage เท่าไหร่เนี่ย330 damage ต่อวิ
Clear the area, Sarah. Then we'll be able to come down and reinforce you.
I will
อาจจะทำลาย Thresher เหล่านี้เรียบร้อย มันจะมีถ้าเล่น
Yes.
Mastery อาจจะเล่นยาก
I need to focus until this is finished.
ต้องโฟกัสจนกว่าจะ finish
Jim,
จิม
you'll have to handle this one.
รับมือให้ด้วยนะจ๊ะ
All right. I've set up my defenses at these 2 points.
ได้เลย อาจจะสร้างฐานแล้ว ตรงสองจุดนี้
Looks like we gotta stand our ground if we're gonna get out of this alive.
เรา ต้องยันไว้ ถ้าเราจะรอดจากอันนี้ได้
The swarm will eat its queen unto death.
Swarm จะ ช่วย ราชินี จนตาย
And the might of the Firstborn stands with you.
กอง กำลังของ Firstborn จะอยู่กับ เจ้า
Then let's get moving.
ลุยกันเลยดีกว่า เอาละด่านนี้ต้องรีบสร้างกำลังป้องกันให้ไวมากนะครับไม่งั้นคือไม่ทันอ่ะ
Big job, huh?
กูมีตัวอะไรให้ออกไปเก็บได้
You gonna give me orders?
นี่ด่วนด่วน
We'll want heavy defenses to give Sarah the time she needs. I hope you're ready for this.
แล้วกลับมานี่
My forces will hold for as long as they can.
ของกำลังฉัน
Our queen must not be harmed.
Yes, sir.
ราชินีของเราต้องไม่ถูกทำลาย ต้องรีบเอากองกำลังไปเก็บของก่อน
You gonna give me orders?
เดี๋ยวโอ้ยด่านนี้หล่น
Big job, huh?
เดี๋ยวสร้าง refinery เพิ่มหนึ่งอันนั้นด่านนี้เราเล่นไป
Been
นี่เราเอา Reaper ไป Reaper ไวครับ
SCV ready.
ต้องรีบเก็บของให้หมด
Have come to seek your death.
มึงมาเพื่อหาความตายของมึงเอง
What the hell was that?
นั่นมันคืออะไรอะ
Amon is sending his minions against us.
เอมอนส่งลูกน้องมาหาเรา
But I can use this power to stop them if I have to.
แต่ข้าสามารถใช้พลังโจมตีได้
Quick.
เราใช้พลังโจมตีเฉพาะตัวใหญ่ เนี่ย คือถ้าด่านนี้นะ ถ้าเราเล่นเป็นแบบว่าachievement เนี่ย มันจะไม่ให้เราใช้พลังฆ่าเกินกี่ตัวไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ ก็เทคนิคก็คือต้องใช้ในการฆ่าตัวใหญ่อย่างเดียวอะทุกคน แต่ว่าอันนี้ในเมื่อเราไม่เล่นเอา achievement เนาะผมเล่นเน้นความมันเป็นหลักก็กูก็ไม่สนใจอะไรแล้วจะไม่สนใจอะไรแล้วใช่ป่ะ
Add-on complete.
นี่รีบเก็บของก่อน
Outstanding.
ด่วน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 
Orders received.
แต่ตอนนี้เราต้องปั๊มกองกำลังมาเยอะก่อน
Not enough minerals.
โอโอ supply depot ไม่พอ เดี๋ยวลองสร้าง supply depot เพิ่มก่อน
Base is under attack.
นี่ไง แป๊บเดียวก็มาแล้ว ไวมาก กดเร่ง speed เลย
Be good.
Not enough minerals.
Mineral ก็ไม่พออีก เร็วๆเร็วไอ้หน่วยเก็บ
Armed and ready. Will do.
นี่เลยแล้วก็มาเก็บตรงนี้ แล้ว
Oh, yeah.
ก็กลับฐาน
SCV ready.
ต้องสร้างรถถังมาช่วยกันเยอะๆนะครับ นี้สร้างก่อนซ่อมก่อนไม่ใช่สร้างก่อน
Got no patience. Bad news.
เดี๋ยวเราต้องสร้างป้อมตรงนั้นด้วย
Been waiting on you.
เอากองกำลังตรงนี้
Sure thing.
ฐานที่จะแตกก่อนนะทุกคนจำไว้ฐานที่จะแตกก่อนด่านนี้คือฐานโปรตอสแม่งแตกง่ายมากไม่เก่งเหมือนตอนเราเล่นเอง ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมมันถึงไม่เก่ง แนะนำสร้างเนี้ย planetary defense ตัวป้องกันไอ้เนี่ย จะดีนะครับ อันนี้ดีหน่อยที่ว่า supply depot เราเรียกลงได้เลย
Upgrade complete.
ก็ทำให้ไวขึ้นนะ ช่วย
Not enough minerals. Not enough minerals.
เดี๋ยวต้องแบ่งกองกำลังไปเก็บ2ที่แล้ว
Not enough minerals. Base is under attack.
มาแล้วมาอีกแล้ว
Jim, Zagara and Artanis won't last long if you don't act. You must help them.
เจ้าต้อง ช่วย
Or I can use my powers if I must.
What will she become when she is Xel'Naga? Do not forget, I have also ascended.
เดี๋ยวต้องรีบ ตรงนี้ด่วนๆเลยมึงปั๊มกองกำลัง SCV ด่วนๆเพราะว่าเราต้องทำให้ไวที่สุดอะเดี๋ยวนี้อัพป้อม อัพไม่ได้อีกเวนตะไลเอ้ย นี่ทางลัดก็คือเอาพวกนี้ลงซะเลย เพื่อความไว โอ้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 
Yes.
สร้างป้อมเพิ่ม สักสองอัน
Base is under attack.
What is it?
เอ้ย
Explain yourself.
อาธานิสมึงอย่าเป้วมาก โอ้โหอาธานิสกูซ่าจังเลยอะ
If I use this power against Amon's forces, it will delay the transfer.
ตายไปแล้ว ถ้าใช้ ต่อกองกำลัง
I'll have to be careful.
ต้องระวังเนาะอย่างที่เขาบอกต้องระวังเพราะว่าถ้าใช้มากเกินก็คือก็แย่ มึงรีบสร้างไปช่วยกันด่วนๆเลยกูขอด่วนๆ ไป
Your queen.
ปีด ตอนแรกเราอาจจะใช้เยอะหน่อย โอ้โหบังเกอร์แม่งก็พังเร็วเหลือ
Our SCVs are under attack.
เกิน เดี๋ยวนี้สร้างอันนี้เพิ่ม เดี๋ยวผมต้องสร้างรถถังออกมาเพิ่มเยอะๆนะตอนนี้ โอ้ โห siege breaker
Not enough minerals.
เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
Command center.
กูหล่นมากกันเนี่ยกูไม่รู้กูหล่นอะไรกูนักหนา
There's a void thrasher near us, Sarah.
ไอ้ Thrasher มา
I think it's going after you. Time to use that power of yours.
โอเคเรียบร้อยจัดไปแล้ว สร้างหน่วยฮิวไว้ด้วย โอ้ย
Bold.
เดี๋ยวเราต้องเอารถถังลงตรงนั้นบ้างแล้ว นี่เลย นี่ตั้งไว้ตรงนี้
The doctor is in.
เอาตรงนี้มาอีก
SCV ready.
สแปมในพวกนี้เลยครับไม่สนใจแล้วเดี๋ยว
SCV ready.
โอ้ กูเครียดนะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
Base is under attack.
มาแล้ว พยายามนะครับเอา Kerrigan ยิงตัวใหญ่เข้าไว้ โอ้โห Siege Breaker กูแป๊บเดียวเละเลย เรามีนี้ป่าวะเรามียานบินไอ้นี้ป่ะต้องดูก่อน yes มียานบินมี vessel มี science vessel จะดีมาก
They're assaulting our base from the other side. These bastards don't let up, do they?
โจมตีแบบไม่หยุด เลย
Why would they? Tenacity is advantageous in war.
ทำไมไม่ต้องหยุดล่ะความดื้อ ด้านมันคือทาง
That isn't what I... Oh, hell, never mind.
ช่างแม่งเถอะนะนี่
Big job, huh?
ก็คือเอาง่ายๆครับคือซาการ่าเขาทำตามที่
Yeah.
Kerrigan สอนมานะก็คือบอกให้เป็นแบบว่าให้จงเป็น ผู้กล้าหาญจงเป็นอะไรไม่รู้ลืมแล้วเดี๋ยวกูไม่มีเวลามากกูไม่มีเวลาโม้มากตอนนี้กูต้องรีบบิวกองกำลังให้ไวที่สุดแล้วก็เอาไป เข้า
Base is under attack. Add-on complete.
This better be good.
Huh?
สร้าง บังเกอร์สัก 2อัน
I can't build here. Uh-huh.
ด่วน
Armed and ready.
Ah! You scared me! SCV ready.
Oh, it's on.
Yeah. I can't build here.
อันนี้มานี่
What's going on?
บังเกอร์มันตรงนี้1
Yeah.
อัน
Go ahead.
อันนี้มาตรงนี้แล้วตั้งป้อมซะ
Be ready.
ระหว่างนี้เราก็ต้องสร้างรถถังบิวรถถังออกมาเรื่อยๆทุกคน นี้
A massive onslaught is coming our way, Terran.
การค้าครั้งใหญ่จะมาถึงเราแล้วช่วยเราด้วยมนุษย์
Aid us!
งานเข่าแล้ว
Upgrade complete.
เอาดัสวิงมาแล้วกัน
Yeah? Receiving. Weapons hot.
What's going on? Uh-huh.
รถถังต้องอย่าหยุดนะครับรถถังต้องอย่าหยุดต้องมารัวๆ ยิงอีพวกยานนี้ก่อน คือยิ่งเราใช้พวกนี้มันจะยิ่งเสียเวลาในการแบบ transfer พลังไงเราจะเห็นไหมว่ามันหยุดเห็นป่ะ
Turbines to full.
เอาก้อนกองกำลังคนนี่มันเจอกองกำลังมนุษย์รวมพลังกู คราวนี้ตรงนี้มีคนละเดี๋ยวสร้าง barrack เพิ่มแถวนี้สักอัน แล้วก็อันนี้ไปเตรียมสร้าง command center ตรงนี้ 1 อัน
Base is under attack.
ถอยก่อน
Our SCVs are under attack.
ตรงนี้เราเอา Marauder นี้ไว้หนึ่งอัน นี้ไว้หนึ่งอัน เดี๋ยวเราสร้างยานฮิวไว้อีกหนึ่ง
Another Void Thrasher's here.
Void Thrasher มาอีกแล้ว
Better take care of it before it causes too much trouble.
Take care ด้วยก่อนที่มันจะสร้าง damage ไปมากกว่านี้ ตรงนี้สร้างป้อม
I can't build here.
จัดเลย Kerrigan ช็อตเลย ปืด ไอ้ถ่ายพวกนี้มันจะผลิต unit มา
I need answers.
อันนี้คล้ายๆด่านนี้นั่นนะด่านเลเซอร์เนาะ
Base is under attack.
Go need some give up. Got no patience for sitting around. Speak up.
อันนี้เดี๋ยวรถถังมาเตรียมตรงนี้หนึ่งอัน
Oros' power courses through me.
พลังของโอโรสผ่านข้ามาเรื่อยๆแล้ว
We hear you.
เราสร้างเรื่อยๆนะครับ มีอะไรกูสร้างให้หมดกูไม่สนใจแล้ว อันนี้เข้ามายัดอยู่ในบังเกอร์ให้หมด เยี่ยม อันนี้ไว้คอยฮิวด้วย แล้วก็อันนี้มาตั้งกองกำลังรถถังตรงนี้ เราจะต้องมีรถถังประจำการทุกจุดตอนนี้ ค่อยรู้สึกอุ่นอกอุ่นใจขึ้นมาหน่อย
Amon is sending an overwhelming force against me. I will need your assistance, friend Raynor.
เอมอนส่งกำลังใหญ่มาแล้วข้าต้องการการช่วยเหลือเรเนอร์เพื่อนรัก
Oh, it's on!
นี่อัพป้อม ลงไปซ่อมนี้เลย แล้วก็อัพป้อมด่วน โอ้โห ตรงนี้จะไหวไหมเนี่ย
What's that?
Ah, greetings, Command.
เดี๋ยวตรงนี้
We have transmit orders.
Yes.
Base is under attack.
น่าจะยันได้อยู่เรามีป้อมปืนใหญ่มหาปลัยอยู่ตอนนี้ แต่อาร์ทนิสคือตายห่าไปเรียบร้อยแล้ว ตายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้ว อาร์ทนิสเริ่มมีกองกำลังมาส่งเพิ่มแล้ว ยิง เยี่ยม
Base is under attack.
เอา Kerrigan เก็บพวกนี้ก่อน
Command center upgrade complete.
โอ้โอ้
Your queen listens.
ต้องรีบยันก่อนที่นี้จะแตก โอ้โน มึงหยุดสร้างก่อนหยุดสร้าง โอเค สร้างนี้หนึ่งจุด เดี๋ยวเราเอารถถังลงเพิ่มด้วยทุกคน ว้าว
Take caution, Raynor. Amon is sending a massive force to you.
เรเนอร์ระวังให้ดี เอมอนส่งกองกำลังใหญ่มาหาเจ้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องเสริมด้วยรถถังเรื่อยๆนะกดบิวรถถังมาเรื่อยๆทุกคน
Base is
กองกำลังกระดุกกระดุยมาด้วย เออเอาสิ
Bad news.
มึง carrier เหรอปืด
Base is under attack. Under attack.
เออ
Yes. No time.
Command center upgrade complete.
โอ้ต้องสร้างยานบินไปด้วยเนี่ยสร้างไวกิ้งไว้ก่อน
Void Thrashers are attacking us.
Void Thrasher กำลังโจมตีเราท่านราชินีเดี๋ยวทำลายฐานทั้งหมดทำลาย Void Thrasher แล้วก็ทำลายฐาน
Base is under attack.
โอ้กูล้นไม่ไหวแล้วเนี่ย กูเอามาให้หมดกองกำลังทุกอย่างสิ่งอันนี้มานี่
You scared me. In the rear with the gear.
โอ้ตรงนี้แตกแล้ว oh no oh no oh no ไปตรงนี้ก่อนไปยันตรงนี้ให้หมดก่อน
We have you on.
You have my attention.
Big job, huh? I can't build here.
นี้ไว้อย่างนี้เป็นกลุ่ม3แล้วกันเอาไว้บินตามนี่ไว้ประจำการตรงนั้นประจำการตรงนั้น
Greetings, Command.
ตอนนี้เราสร้างรถถังออกมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับอันนี้มาถึงนี่แล้วกดโอเค ตรงนี้สร้างป้อมนี้สักป้อมวะนี่เป็นกลุ่มหนึ่งเราแล้วกันหนึ่ง
Fight or flight? Yeah, right.
กลุ่ม3เราไว้บินแบบโจมตีไปให้ทั่วแล้วก็ตอนนี้เราเตรียมรถถังมาเยอะๆเฮ้อเครียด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 
In the rear with the gear. I can't build here. Yeah. Huh?
ทุกตัวกูจะต้องไม่ว่าง
Yes, sir. Bad news. I can't build here.
What is it?
ประตูสร้างนี่แม่งก็สร้างจังเลย
Defend them, Jim.
เจ้าเชื่อใจเอ้ยนางเชื่อใจไม่ได้หรอก เจ้าก็รู้ดีว่าเป็นความจริง
Let's get into the fight.
เดี๋ยวเราเอาไวกิ้งเป็นแบบหน่วยจู่โจมภาคพิเศษอันนี้ดงรถถังสร้างไว้เลยมึงมาสิกูสร้างไว้ทางกลางอ่ะสิมึงมาเลย
Transformation systems primed.
เสร็จปุ๊บบักหานี้สร้างนี้เสร็จสร้างนี่สร้างนี่
Base is under attack.
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ทำลายตัวนี้ก่อนพวกบูดหลอดแม่งมันชอบทำลายกองกำลังเราเยอะ เออ ยิง ถอยก่อนถอยก่อน ไปต่อเสริมไวกิ้งอย่างเดียว
Base is under attack.
โอ้โหเปิดแป๊บเดียวไอ้นี่กูไปหมด เลย
Base is under attack.
โอ้รถถังกูไปหมดแล้ว แล้วปรับเป็นหมดลงพื้นก่อนแล้วก็เก็บตามพื้น มึงเจอกู
There are more Void Thrashers out there. We gotta take them out.
มี Void Thrasher อยู่ข้างนอกเราต้องเก็บมัน
You have my attention. I've come this far.
บิวก่อนรถถังโอ้โหที่สร้างไปหมดแล้วเหรอรถถังไวมากทุกคน ไวจะบิงจะบิงเลย
Base is under attack.
เดี๋ยวอันนี้สร้างอันนี้เพิ่ม โอ้โอ
Cosmos lies within my grasp.
พลังอวกาศอยู่ในมือค่ะ อาทนิตมึง
Our SCVs are under attack.
โอ้ กูยังไม่ได้อัพป้อมปะโถกูก็ไปเผลอด่าว่าเขาพังไวที่ไหนได้เป็นความผิดของฉันเอง อ่ะ ช่วยกูยิงหน่อยเร็ว Kerrigan
Our SCVs are under attack. Base is under attack.
สร้างต่อก่อน
Our SCVs are under attack.
I've come this.
เอามาให้หมด
Insufficient Vespene gas.
มีอะไรกูเอามาให้หมดตอนนี้กูยัดทุกอย่างที่กูมีแล้ว
Make it quick.
Command center upgrade complete.
ตอนนี้ปลอดภัย
Give us your best.
Bad news.
สร้างป้อมอากาศติดกัน3อันเลย
Ready to go.
อันนี้รถถังเอามาเพิ่ม
Need something? Lay it on me.
อัพด้วยกูอัพทุกอย่าง
Insufficient Vespene gas.
Amon's forces are attacking from all sides. You must hold.
โอ้โห กองกำลังเอมอนมาจากทุกที่ เจ้าช่วยเจ้าสัตว์ประหลาดที่ฆ่าคนของเจ้าต้องเยอะแยะ
I heard about enough of this.
กูฟังเรื่องนี้มามากพอแล้ว
Remain focused, my friend.
Right.
เดี๋ยวเรา จะยิงพวกตัวไอ้นี่ให้หมดเลยยิงพวกตัวโหดให้หมดก่อน
Command center up.
I need answers.
มันจะมีพวกตัวโหดอยู่เราเก็บเฉพาะตัวโหด
Base is under attack.
อันนี้เสริมกองกำลังรถถังตรงนี้ด้วย เอาไวกิ้งอีก
Base insufficient Vespene gas.
โอ้โห Vespene gas ก็หมดแล้ว เอา marine เลยปั่น marine รัวๆเน้นกองกำลัง marine เจอทหาร
Base is under attack.
เอาซิ มึงมาซิเออ
Upgrade complete.
อ้าวฐาน command center พังไปอีกหนึ่งแล้ว
Base is under attack.
ไป ไวกิ้งกูไปก่อน ตรงนี้มีไหมสร้าง command center ตรงนี้ซะเลย สร้างตรงนี้กูสร้างเยอะๆเอาสิกูสร้างเยอะๆมาตอนนี้เรากำลังปั๊มกำลังไอ้นี่อยู่
Got no patience for sitting around.
ปั๊ม marine อย่างเดียวครับ marine โอเคตอนนี้เหมือนจะเอาอยู่นะเหมือนจะเอาอยู่ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่จริงๆหรือเปล่า นะแต่เหมือนว่านะครับเพราะว่าเรามีดงรถถังโคตรพ่อโคตรแม่เต็ม map ไปหมด
Transformation systems primed. Fight or flight. Yeah, right.
แล้วเรามีกองกำลังไวกิ้งด้วยนะไวกิ้งก็คือเขาจะโจมตีได้ทั้งภาคอากาศยานแล้วก็ภาคพื้นดิน แล้วก็มี marine พร้อม ซึ่ง marine ข้อดีก็คือเราจะใช้แค่นี้เราจะไม่ใช้มันจะไม่ใช้อะไรนะมันจะไม่ใช้ Vespene gas นะมันจะใช้แค่ไอ้ แค่อะไรวะกูลนละ
Make it quick.
แค่แร่
No time.
ส่งนี่เลยไวกิ้งมาลุย buff ไวกิ้งไว้ก่อนตอนนี้
Base is under attack.
Let's get into the fight.
มาเก็บให้หมดเครื่องบิน เป็นไงมึง
This is it.
ซุปเปอร์ไวกิ้งกูนี่แหละ
Sending all he has against us.
เอมอนส่งทุกอย่างมาให้เราแล้ว คือเอาจริงอะพอเราใช้คลื่นรังสีของ Kerrigan ได้อะมันสบายมากนะใช้คลื่นรัศมี Kerrigan อะสบายแต่ว่าพอเราไม่ใช้เนี่ยแหละ พอเล่นภารกิจแบบไม่ใช้อะมันจะมีโอ้โหโคตรยากทุกคนบอกเลยคือกว่าจะเล่นเคลียร์นี้พักนึงอะ วอลไวกิ้งกูเก็บให้หมด มึงบินเหรอมึงบินเหรอมึงตัวบิน
Our queen is under attack.
ราชินีเราถูกโจมตี
Under attack.
มึงเจอดงรถถังกูไปทหารไปเสริมทหารกล้า
Base is under attack.
ทหารกล้ากูสร้างทหารกล้าเรื่อย
Required. Our SCVs
ๆ supply depot กูเริ่มหมดแล้ว เพราะตอนนี้ทหารกูมีอย่างไม่จำกัด ยิงมันเลย
What?
จอกมาก
Base is under attack.
เรากันไม่ให้ฐานใครแตกสักคนด้วยเป็นอะไรที่สวยงามมาก โอเคน่าจะได้แล้วน่าจะผ่านแล้วทุกคนสบุยสบุยแล้ว เพราะว่ากว่าจะ 99% ก็เรียบร้อยอะนะ
Base is under attack.
กูเก็บให้หมดเลยกูเก็บให้หมด
Base is under additional supply depots required.
มา สิมาสิมึงมาอีก ตรงนี้เราปล่อยแตกได้ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ถึงตัว Kerrigan ละเราแค่ภารกิจเสริมก็คือให้ Protoss กับ Zerg survive พอเอาตัวรอดได้นะแล้วด่านต่อไปถ้าจำไม่ผิดมันจะให้เรา
Additional
มันจะมีกำลังให้เรา ชนะแล้ว 100% แล้ว พลังเต็มร้อย บึ้มบึ้ม โคตรพ่อโคตรแม่แห่งพลังมาแล้ว
That's it. I have nearly all of the Xel'Naga's essence.
เรียบร้อย ข้า มีพลังของเซลนากาเกือบหมด แล้ว
I have been honored to serve you,
ข้า เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ข้าได้รับใช้ท่าน
my queen.
ท่านราชินี
The swarm is yours, Zavala.
สวอมเป็นของเจ้า แล้วซากาล่า จำบทเรียน
Remember our lessons.
ที่ข้าเคยสอนเจ้าไปด้วย
I shall.
ข้าจะจำ
It is time.
ถึงเวลาแล้ว Kerrigan เอาแล้วโอนถ่ายพลัง แม้แต่หน้าตาดูไม่เป็นเทพเจ้าเลยดูเป็นแบบพยูนอวกาศ โอ้น้องพยูนอวกาศ
With the last of our essence,
ด้วยพลังสุดท้ายของพวกเรา
a new eternity
ความเป็นอมตะอันใหม่ได้เริ่มขึ้น
dawns. The infinite cycles
วงจรที่ไร้สิ้นสุด
have come
มาถึงจุดจบแล้ว
to their end.
แม้แต่โปรตอสยังก้มหัวให้กับ Kerrigan ซื้อ ร่างทอง <laughs> ร่างทองที่แท้จริงทุกคน นี่ Kerrigan ร่างทอง ร่างเพลิง
She is
นางเป็น
Xel'Naga.
เซลนากาแล้วเหรอ กริ๊กกริ๊ก ฟิปแน่กับพริบตาช้าๆ
These moments together,
ช่วงเวลาเหล่านี้
they will always be with me.
มันจะอยู่กับฉันตลอดไป พากเสียงจูบไปด้วย งำงำงำ
Darling.
ที่รัก
We have to go now, Jim.
เราต้องไปแล้วจิม
End this thing.
จบมันซะ
Once and for all.
ให้สิ้นสุดสักที ว้าเป็นร่างฟีนิกซ์ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง โคตรเท่ ด่านต่อไปจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วทุกคน นะโอเค โอ้โหผมฆ่า unit ไปตั้ง90 ตัว
I see beyond the flow of space and time. All paths.
เดี๋ยวค่อยมาต่อเดี๋ยวค่อยมาต่อนะก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับในด่านสุดท้ายละโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับทุกท่าน